สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวแอปเล่นเกมนะครับ แอปเล่นเกมตัวนี้นะครับ สามารถเก็บสะสมเหรียญเป็นเหรียญ bitcoin นะครับ เพื่อ ฝากเข้า Coinbase ได้นะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรง ที่ปุ่มด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อล็อกอินนะครับ มันจะมีให้ล็อกอินผ่าน อีเมลแล้วก็ผ่าน Facebook นะครับ ของผมจะล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าแบบนี้นะครับ แล้วให้เรากดออกไปนะครับ พอกดออกมาแล้ว เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ กดไปที่ปุ่ม Play ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไป แล้วมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป ตรง นี้ได้เลยนะครับ เพื่อเล่นนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ให้เรา กดลากที่ ตัวไหนที่เหมือนกันนะครับ เราสามารถลากไปได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เพื่อเก็บสะสมเหรียญนะครับ เก็บสะสมเหรียญมันก็จะสามารถไปแลกเป็น bitcoin ได้นะครับ นี่นะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลาเล่นนานสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ ถึงมันจะจ่ายให้น้อย แต่ว่ามันก็จ่ายให้ชัวร์ๆนะครับ เราสามารถถอนได้จริงๆนะครับ นั่นจบนะครับ แล้วเรา นี่นะครับ มันก็จะเพิ่มเหรียญตรงนี้ให้นะครับ เหรียญตรงนี้จะสามารถเอาไปแลกเป็นเหรียญ bitcoin ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกสักตานะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากโฆษณาจบก็กดออกไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดที่ปุ่มเดิมนะครับ เพื่อเล่นต่อนะครับ ตัวนี้มันจะให้เราทำให้เพชร2ตัวนี้ร่วงลงไปถึงข้างล่างนะครับ แล้วก็เล่นไปเลยนะครับ เวลาจะหมดแล้ว ตายแล้ว ก็ไม่ผ่านเลย แพ้นะครับ นี่นะครับ ถึงจะเล่นแพ้แต่มันก็ได้เหรียญมานะครับ ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่น ต่อไปมาดูวิธีการถอนกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มข้างบนนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะมาที่หน้านี้นะครับ ตรงเมนูข้างบนนี่จะเป็นการเข้าไปสมัคร Coinbase ใหม่นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ข้างล่างนะครับ ถ้าเรามีบัญชี Coinbase อยู่แล้ว พอกดเข้ามามันจะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากรอกอีเมลที่เราใช้สมัคร Coinbase ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะยังไม่กรอกนะครับ เพราะว่าผมจะยังไม่ถอน พอกรอกเสร็จแล้วก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้เพื่อถอนเงินได้เลยนะครับ แต่ผมจะยังไม่ถอนนะครับ เพราะผมจะให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนค่อยจะถอนทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวถอนเงินอีกทีนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวิธีการเข้าถอน สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นดูนะครับ สามารถกดค้นหาได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ผมก็ขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ